สวัสดีครับ ข้อนี้นะครับดำเป็นฝ่ายได้เดินก่อนครับรูปนี้เป็นรูปที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆครับแต่ว่ารูปร่างเรามักจะเดินผิดกัน คราวนี้มาดูนะครับว่าขาวเนี่ยกดหัวดำนะครับ ที่ขาวสามเหลี่ยม ดำจะต้องเดินรูปร่างแบบไหนนะครับถึงจะออกมาดี ลองคิดกันดูก่อนนะครับ ลองมาดูนะครับว่า ดำเดินตรงไหนได้บ้างครับ ถ้าดำงัดขึ้นอย่างนี้รูปร่างไม่ดีนะครับเพราะว่าขาวเนี่ยได้กดหัวกดท้ายโดยปกติเนี่ย หมากที่โดนกดหัวกดท้ายนะครับ2เม็ดหรือ3เม็ดเนี่ยมันจะทำให้ รูปร่างแย่นะครับอย่างตรงนี้ขาวเป็นคนได้กดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรูปร่างของดำตรงนี้ต้องเป็นรูปร่างที่แย่แน่นอน ลองมาดูกันนะครับ รูปนี้ดำรับ ขาวเชื่อม นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ จะเกิดแผลตัดนะครับที่ทำให้ดำต้องกังวลเนี่ยอยู่2แผลเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตรงนี้อันตริกไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะเพราะยังไงแผลตัดมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ต่อให้เขาเชื่อมตรงนี้แผลตัดก็ยังตัดได้เหมือนเดิม ครับเราจะเห็นว่ารูปร่างอย่างเงี้ยมันมี ปัญหาเรื่องพวกแผลตัดอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็มันจะ นำไปสู่ถึงตอนท้ายเกมได้ด้วยซ้ำ เรามาดูอีกอันนึงนะครับที่มักจะเดินผิดๆกัน นั่นก็คือตัดเลยเนี่ยตัดมาตัดสวนนะครับกดหัวเราเราไม่ยอมอยู่แล้วเราตัดสวนกลับ เม็ดไหนคือเม็ดสำคัญครับก็คือเม็ดช้อนล่างครับกดหัวกดท้ายเหมือนเดิมเลยนะครับ อย่างนี้ครับ พอเราเบียดเสร็จปุ๊บเราเชื่อมใช่ไหมครับสังเกตดูเนี่ย ดำ A ก็มีรอยแผลให้ตัดเหมือนเดิม โดยการตัดที่ A นะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างตรงนี้เป็นรูปร่างที่ ไม่ดีเลยนะครับแล้วต่อให้กันเนี่ย ต่อให้เขากันที่ปากเสือแบบนี้นะครับ คำถามคือแล้วดำหนึ่งตัดไปทำไมใช่ไหมครับตัดไปก็กินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นรูปนี้ดำได้รูปร่างที่ไม่ค่อยดีครับ ลองมาดูอีกอันนึงนะครับที่ ถ้าเกิดว่าไม่ตัดไม่เบียดทำยังไงครับสมมติรับเลยแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ที่เดิมนะครับ ขาวจะเบียดที่เดิมดำปิดขาวเชื่อม พอเชื่อมเสร็จตรงนี้นะครับรูปร่างใครดี นะครับรูปร่างตรงนี้เนี่ย เราดูง่ายๆนะครับขาวแข็งแรงส่วนดำเนี่ย ก็ยังมีจุด ด้อยเหมือนเดิมนะครับก็คือปัญหาเรื่องแผลตัด คราวนี้มาดูนะครับว่าพอเล่นถึงประมาณตอนจบเกมเนี่ย ขาวทำอะไรได้บ้าง1ขาวเบียด เห็นไหมครับ ขาวเบียดอย่างนี้ หรือ อาจจะเลือกใช้วิธีการหนีบ ตรงนี้ ให้กลับไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเขา ตัดลงมาอัตริแล้วก็เชื่อมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนท้ายเกมด้วย นะครับพอหนีบเสร็จถ้าตรงนี้เชื่อมตรงนี้ก็กลับบ้าน มุมที่คิดว่าใหญ่มันก็ไม่มีแล้วครับเพราะฉะนั้น รูปตรงนี้มันเกิดปัญหาจากไหนเกิดปัญหาจากรูปร่างหมากที่ไม่ดีตั้งแต่ตอนต้นเกม คราวนี้รูปร่างที่ถูกต้องแล้วครับ รูปร่างที่ถูกต้องเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับว่าการกดหัวกดท้ายเราจะได้รูปร่างไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าให้เขากดหัวกดท้ายนะครับใช้วิธีการเบียดมาอย่างนี้เลย เขาเชื่อม แล้ว ขาวก็เชื่อมด้วยครับรูปร่างก็จะจบด้วยรูปร่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างตรงมุมของ ดำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ดำก็ค่อนข้างแข็งแรงบริเวณมุม ขาวเองก็ต้องเชื่อมที่4นะครับเชื่อมตรงอื่นไม่ได้นะถ้าเกิดว่า4ตรงนี้ ไปเดินรักษาแผลนะครับโดยการไม่อยากให้เขาเบียดเข้ามาอย่างเงี้ยเวลาโดนตัดขึ้นมาเนี่ยครับเราจะเห็นว่า ขาวเนี่ยรูปร่างอ่อนแอนะครับทั้ง2กลุ่มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องเลือกเชื่อมตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงพื้นที่ของขาวครับข้างในตรงนี้มัน ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคครับก็ตรงนี้จำไว้นะครับเวลาเราโดนกดหัวอย่าให้กดท้ายถ้ากดท้าย แล้วก็โดนกดหัวไปด้วยเนี่ยมันจะได้รูปร่างที่ไม่ดีครับ เรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับรูปนี้ดำได้เดินก่อนนะครับดำจะทำยังไงดีครับ คราวนี้กลุ่มที่เราต้องมองใช่ไหมครับก็คือ กลุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้ของขาวใช่ไหมครับตรงนี้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะ เขาได้พื้นที่มุมไปแล้วรอดไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับ ที่จะสู้2เม็ดตรงนี้อันนี้น่าสนใจครับเหตุผลเพราะว่าลมหายใจเขาไม่เยอะแล้วก็มันมี เม็ดดำครับตรงนี้อยู่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังอาจจะใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต คราวนี้ มาดูอีกอันหนึ่งครับนั่นก็คือวงกลม2เม็ดตรงนี้นะครับ2เม็ดตรงนี้เนี่ยลมหายใจค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับตอนนี้มีอยู่5ลมหายใจ คราวนี้เรามีวิธีการแก้ยังไงได้บ้างครับสำหรับรูปนี้เราสังเกตดูนะครับ ย้อนกลับมาดูตัวของดำเนี่ยดำวงกลมตรงนี้ ไม่ค่อยดีเลยมีรอยตัดด้วย แล้วก็ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับสามเหลี่ยมตรงนี้ มันมีปัญหาเรื่องรอยตัด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดำควรทำก็คือการรักษาแผลตัดให้เรียบร้อยครับ แต่ว่าจะรักษาแผลตัดด้วยวิธีไหนดีครับ ปกติที่มักเห็นกันบ่อยๆก็คือกระโดดมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ขาวจับกิน1เม็ดแล้วเราก็เชื่อมแบบนี้นะครับโดยเผินๆเนี่ยดูเหมือนกับว่ารูปนี้เนี่ย ดำจะดีแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าขาวกระโดดหนีออกมาได้พอขาวกระโดดออกมาได้ กลุ่มที่กระโดดออกมาตรงนี้เขาก็ไม่ตายแล้วนะครับไม่ตายเราก็ไล่กินก็ยากนะครับเราพูดง่ายๆคือเล่นจบไปแล้วเนี่ย ดำยังไม่รู้เลยครับว่าดำจะทำอะไรได้บ้าง คราวนี้อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะควรจะทำยังไงครับก็ เหมือนเดิมนะครับเวลาเราจะสร้าง รูปร่างหมากที่ดีเนี่ยอันดับแรกอย่างงก นะครับ หมากเนี่ยสามารถเพิ่มได้นะครับตอนนี้เราเดินต่อมาเรามี3ลมขาวมีอยู่แค่2ลมเท่านั้นเองเราดึงกลุ่มเขาเนี่ยเข้ามาใกล้ๆกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็พามาครับการพาหมากเนี่ย เป็นการโจมตี2กลุ่มพร้อมๆกันเลย สังเกตว่าลมหายใจตอนแรกเนี่ยของ ขาวสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับตอนแรกมีอยู่5ลมตอนนี้ก็เหลืออยู่4ละแปลว่าโดนปิดไปแบบฟรีๆเลยใช่ไหมครับและในขณะเดียวกัน3เม็ดตรงนี้ของ ขาวก็ต้องเดินต่อลงมาที่ขาว4ด้วยนะครับ เราปิดต่อนะครับตอนนี้เนี่ยขาวมีอยู่แค่2ลมเองยังไงขาวก็ต้องจับกินดำก่อน แล้วก็เรารักษาแผลตัดโดยการอาตริเป็นการรักษาแผลตัดฟรีนะครับเขากินเสร็จปุ๊บเราก็กดหัว ถ้าเทียบกับรูปเมื่อกี้เราจะเห็นชัดเจนนะครับรูปนี้เราได้กินขาว2เม็ดด้วยนะครับแล้วก็แผลตัดไม่มีปัญหาเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเดินนะครับ อันดับแรกอย่างงกนะครับอย่างงกเม็ด อาจจะ1เม็ดสำหรับคู่จิ้น1เม็ดถึง4เม็ดเนี่ยเรียกว่าเศษหมากนะครับสามารถที่จะยอมให้เขากินได้ เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า1เม็ดปกติเราเดินเม็ดหนึ่งเนี่ยมูลค่าของมันคือ10แต้มเพราะฉะนั้น2เม็ดถึง4เม็ดเนี่ย มันก็คือ1เม็ดถึง4เม็ดก็คือ2แต้มถึง8แต้มมูลค่ายังน้อยกว่า1เม็ดที่เราเดินเลย เพราะฉะนั้นถ้า เราเจอลักษณะแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะขายเม็ดเพิ่มไปได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่ ในโจทย์หน้านะครับสวัสดีครับ